นะนะ
คือว่าจังซี่ค่ะ
ว่า
หนูไปแอบได้ยินเสียงน้องๆมา
นะ
อีหลายับเข้ามาใกล้ๆยับมา
ยัง
อืม
เออโอ
จังได้ยินลูกมา
หนูไปแอบยินเสียงน้องๆมา
เคโอเค อ่า
สำหรับหนูเด้อค่ะหนูว่าผ่าน เสียงดี
ไม่ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
โอ้
เอาอีหลี
โอ้ย
<laughs> ดูกันเลยสิพาน้องๆเพิ่นมาอั่น
โอเค
ว่าลองให้สู่พ่อสู่พ่อสู่พ่อฟังกับแม่ฟัง
โอ้
ว่าสิคือหนูฟังมาบ่หนูสิฟังเพี้ยนบ่จั่งซี้แหม
อืม โอ
คันบ่เห็นกับหูกับตาพ่อครับบ่ทันได้ว่า
้
แม่น
แล้ว
แม่นอ๋อ
อืม
ก็นี่แหละก็สิพามาอั่นเทียบให้เบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แม่ถามนะลูก อันคือจังเป็นสีเด็กน้อยๆอยู่อีหล่าอี
อืม
สีเด็กน้อยๆอยู่
หล่าอัน อีหล่าอยู่อยู่บ้านใดอยู่อยู่อำเภอใดลูก
ละอ่อนบ่ อืม
อำเภอหนองวัวซอจ้า
อยู่หนองวัวซอ
เออหนองวัวซออุดร
ทั้งสองบ่ลูก
โอ
จ้า จ้า
้
อันนี้ก็หนองวัวซอ
ทั้งสอง
อืม
เนอะชื่อน้องหยังชื่อน้องหยัง
น้องน้ำหวานจ้า
อันนี้เด้อลูก
ฟ้าใสจ้า
น้ำหวานกับฟ้าใสเป็นเป็นเป็นหมู่กันบ่ลูก
น้ำหวานฟ้าใส
เป็นพี่น้องจ้า
โอ้ย
ฮะ
พี่น้องจ้า
พี่กับน้อง
เป็นพี่น้อง
แท้ๆนี่บ่
พี่น้องอีหลีนี่บ่ลูกโอ้เป็นพี่น้อง
จ้า อีหลีจ้า
เอาให้แม่ทายผู้ใดเป็นพี่ผู้ใดเป็นน้องเอา
อีหลี
เอาเอาทายถือ
แต่ว่า
<laughs> ให้บอกกับแม่ทายผู้ใดเป็นพี่
เออ
แต่ว่าแม่แม่ว่าผู้ผู้นี้อยากอยากอ่าอยากอันนี้กลัวเป็นพี่บ่ลูกผู้นี้เป็นพี่
เป็นน้องเอา เป็นพี่บอก
บ่จ้า
ห่วย
เนาะ
เอา
ทายผิดแล้วตัวนี้โอ้ยผิดตัว
เอ้าอีหลาบอกบอกบอกว่าชื่อว่าหยัง ชื่อว่าหยังอายุเท่าใดเอ้าบอกบอก
อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิริยาแสงสินชื่อเล่นชื่อน้องน้ำหวานอายุสิบสี่ปีจ้ามาจากอำเภอหนองวัวซอจ้า
สิบสี่
อื
น้องน้ำ
ม
อายุสิบสี่
หวาน
โอ้
ปี
สิบสี่ป
ของแถวเลย
ี
นายก
วิวิอะไรนะลูก
วีระยา
วีระยาวีระยา
วีระยา
อายุสิบสี่ปี
อายุสิบสี่ปี
จ้า
โอ้
โอ้อันนี้เด้ค่ะแต่คันว่าเป็นน้อง
อืม
น้องใคร
น้องน้องหยังลูกน้องหยัง
ฟ้าใสดาวิกาจ้า
น้องฟ้าใสดาวิกา
ดาวิกาหวยมันแต่ผู้ซื้อมันม่วนแท้อายุเท่าไหร่บัดนี้
อืม
สิบสามปีจ้า
ห่วย
สิบสามปี
เอาพี่กับ พี่กับน้องสิบสามกับสิบสี่ป้าปีต่อปีเลยทีนี้
เอ้า พี่พี่น้องพี่น้องกันแม่เดียวกันนี่บ่ลูก
แสดง
จ้า
โอ
แสดงว่าหัวปีท้ายปี
้
ปีต่อปีเลยตัวนี้
ตัว โอ้บ่ธรรมดา
หัวปีท้ายปี
<laughs> เออ
นี่แหละมองแม่งงและอีกอย่างหนึ่งหน้าตาก็ก็บ่ได้คือกัน
บ่ได้คือกันแม่นบ่ครับ
อืม
อืม
อ่ะผู้หนึ่งอาจจะได้พ่อผู้หนึ่งอาจจะได้แม่
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งอยากสีอวบๆผู้หนึ่งอยากแบบผู้น้อยๆผู้
อืม
อัน
น้อยๆแบบ
ธรรมดาละแม่เพิ่นว่าลูกสาวหลาลูกสาวหลานี่พ่อกับแม่สิฮัก
เออ
น่ะ
แบบว่าอาจสิ
<laughs> สิเอียงเอียงกับป้อนป้อนป้อนลูกสาวหลาเพิ่นก็เลยอวบขึ้นมาจักหน่อย
เออเออเออ
อืม
โอ้บัดที่นี่
แต่ว่าแม่แม่ว่าคือบ่คือศิลปินดังบ่
ห่วยแม่เห็นแบบแรกก็ว่ามันแม่นนั่นแหล้ว
คือไผ
แม่นบ่เจ้าของผลงานเพลงบัง อิหยังเกาะบั้งไฟแสนแม่พ่อ
คือคือน้องเพลงเนาะ
คือน้องเพลง
โอ้
นี่ว่ารอยยิ้ม
พิมรด
<laughs>
ก็
า
แม่นเด้ล่ะ
รอยยิ้มก็ใช่เลย
อืม
เออหน้าตาคือน้องเพลง
แม่แม่เห็นยังว่าที่แรกว่าจะมาเอาจะมาจะมาคือน้องเพลงแต่แม่ว่า
อืม ทางนั้นเด่น
คนนี้คือก็ก็คือกันเด้ค่ะ
คือไผ
คือน้องที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้นะครับพ่อจากสปปลาวนั่นไหม
น้องน้องน้องธิดาธิดาอะไรน่ะ
ใช่เพราะว่าคือบ่
โอ
เหมือน้เลย
ที่ว่าเป็นเป็นคนคนอ่าฝั่งซ้ายคน
คนใช่แมน
แม
ลาวน่ะ
แมนค่ะ
นเหมือนน้องฝั่งซ้ายน่ะ
เออแม่นอีหลีอะ
บัดนี้เสียงบ่ธรรมดาเด้พอทั้งสองคนเลยเด้
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถาม
แม่นอยู่บ่
แมน
ห่วย
อันนี้แม่ครับ
วางได้เฮา
แม่แม่สิถามก่อนบัดนี้มามานี่หมายถึงว่าที่ว่าพี่สายชนได้ยินเสียงร้องเสียงรำนี่หนูหนูมาแบบใดอะแม่ถามแหน่พาพากันมามาแบบใดลูก
อืม อืมต้องถามว่ามา
พากันมาเพชรลำเพลินนี่
เป็น
มาเป็นแดนเซอร์จ้ะ ตอนนั้นหนูก็ซ้อมจ้ะ ครูก็เลยไปเห็น อ่าอั่น
อ๋อ
หมายถึงว่ากับมากับครูครูคนใดลูก
โทรมา
มากับคุณหนัด
ครู ครูนัทจ้ะ
คุณหนัดค่ะ
โอ
มากับครูนั้ด
แมน
เพราะว่าครูนัดนี่แม่แม่แม่กับพ่อรู้จักเพิ่นแต่สมัยอู้ยหลายปีแล้วลูกแต่
อืม
ค่ะ
ก่อนเพิ่นก็อ่าแต่ซุมื้อนี้เพิ่นเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านนำเนาะ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นทั้งครูเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นอิหยังที่แบบว่า <coughs> แม่ไว้เนื้อเชื่อใจเลาเลาก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งก็แสดงว่าแม่อยากถามเนาะบัดนี้อ่าพากันได้เรียนหนังสือบ่
ได้อยู่จ้ะ
อยู่อยู่ม.ใดหนูอยู่ม.ใด
อยู่ ม. สองจ้ะ
อีหล่าเด้
ม. หนึ่งจ้ะ
น้องฟ้าใสอยู่ม.หนึ่งน้องน้ำหวานอยู่ม.สอง
แสดงว่าปีหน้าสิขึ้นมสองกับมสาม
เรียนนี่เรียนลักษณะใดจั่งจั่งได้มาเป็นแดนเซอร์ได้เอาทั้งทั้งที่อ่าวงหมอลำนี่เพิ่นสิมีงานตลอดเดะลูกแล้วแล้วหนูแบ่งแบ่งการเรียนยังไงพากันเรียนจั่งใด
เรียนกศนเรียน กศน.
โอ
เราเรื่องกศนกศนทั้งสองคน
้
เรียนกศน
เลยแม่นแม่
เอ้ามาคือกันกับอันน้องอัน <laughs> นี่นี่กับนี่น่ะเท่าแท้
เหมือนเหมือนพี่แฝด
เออมันพี่แฝดเราเลย
เรียนกศน
ไม่ใช่จะได้เป็นดาวลูกไก่ปีนี้จะครบ
จ้ะ
เรียนกศน
เสร็จแล้วเนาะดาวลูกไก่
มันก็เลยเป็นเป็นอิหยังที่แบบว่าอาจจะบ่ได้
ยังวะ <laughs> แม่นบ่
อิหยังมากมายกับกับตรงนั้นแม่นบ่ลูกเราก็เลยเคลียร์เวลาได้เนาะอันนี้แม่สงสัยเดะพี่น้องเพิ่นก็อาจสิสงสัยคือกันว่าเป็นเป็นจั่งใดคันว่าน้องอายุส่ำนี้คือคือต้องได้มานำหมอลำ
อืม อืม
เพราะว่าปกติแล้วคันมาจั่งซี้นี่หนึ่งแล้วจะเคลียร์เคลียร์เคลียร์การเรียนยากเดะลูกแม่ต้องถามเนาะอ่ะขออนุญาตถามแล้วบัดทีนี้การที่การที่เจ้าของสองคนเอื้อยน้องเนี่ยเป็นหยังคือต้องคือต้องได้ได้ได้เลือกว่ามาเป็นแดนเซอร์มักบ่ลูกหรือจั่งใด
มักจ้ะ
มัก
จ้ะ
พ่อแม่เป็นหมอลำบ่ลูก
บ่จ้ะ
พ่อแม่บ่เป็นหมอลำแต่ว่าพากันมักในในในเส้นทางนี้เส้นทางศิลปินทั้งเอื้อยทั้งน้องแล้วตอนนี้พ่อกับแม่เฮ็ดงานอยู่ไสลูก
เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ไสจ้ะ เป็นเก็บขยะอยู่ในบ่อจ้ะ
เก็บขยะ
บ่อใหญ่จ้ะ
เก็บขยะอยู่ในบ่อ
บ่อใหญ่จ้ะ เพิ่นไปเทแล้วก็ไปเก็บเอาจ้ะ
ฮ้วยพ่อกับแม่หมายถึงว่าพ่อกับแม่แท้แท้นี่อยู่นำกันบ่ลูกซุมื้อนี้
บ่จ้ะ
อ่า
เออก็มาแยกกันอยู่
แม่บ่บ่เข้าใจหมายถึงว่า
พวกหนูอยู่กับอยู่กับแม่หรืออยู่กับ
หนู
อยู่กับตากับยายจ้ะ
พ่อ อยู่กับตากับยาย
จ้ะ
อ๋อนี่ที่ที่
ตากับยายไปเก็บจ้ะ
ที่แม่ถามนี่หมาย หมายถึงว่าพ่อกับแม่หนูเนี่ย ตอนเนี้ยที่ว่าให้ ให้ลูก ให้ลูกมาเป็นแดนเซอร์มาเป็นศิลปินเนี่ย พ่อกับแม่เฮ็ดงานหยังน้อ แม่ก็ขออนุญาตถามอีหล่าเนาะ เพราะ เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ พ่อกับแม่อยู่นำกันบ่ลูก หมายถึงว่าพ่อกับแม่อีหลีแท้แท้นี่อยู่นำกันบ่
บ่อยู่จ้ะ แยกทางกัน แม่หนูไปเอาแฟนใหม่จ้ะ
แม่ แม่กับพ่อแยกทาง ตั้งแต่หนู หนูกับน้องอายุจักขวบลูก
ประมาณ ป. หนึ่ง ป. สอง จ้ะ
อ๋อ
ประมาณเจ็ดแปดปี
แยกทางกันแล้วบัดพ่อ พ่อเป็นคนจังหวัดใดล่ะ
อยู่เมืองกาญจ้ะ
กาญจ้ะ
พ่อเมืองกาญแต่ว่าหนูกับ
การ
หนูกับน้องจำหน้าพ่อได้บ่
ได้จ้ะ
จำได้จ้ะ
เพิ่นโทรหาบ่ล่ะลูก
บ่จ้ะ
ซุมื้อนี้บ่โทรแล้วจ้ะ บ่ บ่โทรมาเลยจ้ะ
อืม แม่ แม่มีแฟนใหม่เพิ่นได้ลูกนำกันบ่ มีน้อง
บ่จ้ะ
บ่
โอ้ เหลือมีพวกหนูสองคน นี่ล่ะแม่ถึงถามว่าพ่อกับแม่เป็นอาชีพหมอลำบ่ อิหยังบ่ จั่ง จั่งลูก ลูกเต้าจั่งได้มีใจรักทางนี้ พ่อกับแม่บ่แม่นหมอลำ แต่พากันมัก
จ้ะ
พ่อกับแม่แยกทางกัน แม่ก็เลยมีแฟนใหม่ เจ้าของกับน้องอยู่กับ กับยาย
จ้ะ
กับตา กับยายกับตาบ่ลูก
จ้ะ
ยาย
บาง
ตา
บางเทื่อแม่หนูก็ไปเช่าห้องอยู่ แล้วก็บางมื้อก็เขามาหาจ้ะ เทื่อหนึ่งจ้ะ
โอ้ นั่นหมายถึงว่าเขามาหาโดนโดนเขามาหา แต่เจ้าของอยู่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
จ้ะ จ้ะ
เก็บขยะว่าติลูก อ๋อ เป็นหยังจั่ง จั่งพ้อจั่งซี้บุแม่ อันนี้แม่ก็ขออนุญาตถามอีหล่าเนาะ ถามเอื้อยกับน้องว่า อันนี้ที่ว่าถามนี่แม่ แม่ แม่ความเข้าใจของพ่อกับแม่นี่ว่า น้องอา อายุยังน้อย
ค่ะ
เป็นหยังจั่งพากันเลือก เลือกที่สิต้องมาเป็นแดนเซอร์ แล้วการที่เขามาเป็นแดนเซอร์นี่ หนู หนูกับน้องเขามาเป็นแดนเซอร์ พ่อกับแม่ก็บ่รู้เดะว่าหนูเป็นแบบใด คือเขามีหน้าที่มาเต้น เต้น เต้นกับหมู่แล้วก็ถึงเวลาก็ไปกินข้าวกินน้ำ ถึงเวลาก็มาเต้นจั่งซี้ คันบ่ว่าพี่สายชลมา มาบอกแม่เนาะ ที่ว่าพามาฝาก ว่าได้ยินเสียงร้อง แม่ก็อยากรู้บัดทีนี้ว่าคำว่ามักเส้นทางนี้ เสียงร้องเพลงสอง สองคนเอื้อยน้องสิเป็นจั่งใด จั่งได้ จั่งได้พากันมักทางนี้ ถ้าพ่อกับแม่บ่แม่นศิลปินเดะ พรสวรรค์พ่อกับแม่หรือสายเลือดก็บ่มี สายเลือดการเป็นหมอลำก็บ่มี แต่ว่าแม่ก็อยากฟังเสียง ว่าอีหล่าสองคนเสียงเป็นประมาณใด น้องน้ำหวาน
น้ำหวานกับฟ้า
สิบสี่ขวบ ฟ้าใสสิบสามขวบ เอาล่ะ จ้ะ พี่น้องอาจสิได้ฟังประวัติชีวิตจักหน่อยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะว่า เป็นหยังจั่งได้มาเป็นแดนเซอร์หรือเป็นหยังต้อง ต้องมัก ต้องมัก อ่า ทางนี้ทั้งทั้งที่พ่อกับแม่ก็บ่แม่น บ่แม่นหมอลำ พ่อกับแม่บ่มีสายเลือดเลย แล้วเขาได้ใคร พี่น้องฟังเสียงนำกัน พร้อมกับแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านเนาะ ว่าเสียงร้องเพลงของน้องหรือว่าน้ำเสียงเขาสิประมาณใด เราฟังพร้อมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เอา เอา เอาอีหล่าก่อน เอาน้องน้ำหวานก่อน
ได้ เอาเอาเป็น
เอาเกริ่นเอาเอาเกริ่นให้แม่ฟังจักหน่อยก็ได้
เป็นที่
เกริ่นก่อนลำเด้อลูกเด้อ
ละคบหลายคนกะดอ เคาะแล้วบ่น้อหัวใจ คนมาแคดมีหลายราย เลือกผู้ใด เป็นแฟนแท้
โอเค
นั่น สร้างว่าเนี่ยคือ
อืม
แต่ว่าแม่ว่าคือจั่งร้องบ่ค่อยเต็มปานใด
ลองบ่สุดมันต้องเป็นเพลงใหม่เนี่ยเพลงนี้มันเป็นเพลงโทนต่ำอยากให้ฟังเพลงนี้
เอา
ห้อยใจบั้งไฟแสน
เอา เอา เอาเอาเต็มเต็มเสียงให้
สาวยโสธร
เอาแบบเสียงแบบแบบปล่อยพลังเต็มที่เลย
แม่ฟังหน่อยลูก แม่แม่แม่อยากฟังแบบว่า ให้อีหล่าร้องแบบว่า
อัน
เหมือนเปล่งเสียงจักหน่อยไหมลูก บ่หั้นเป็น เป็นร้องค่อยค่อยเนาะ
ลองที่ตำ
น้องยังตื่นเต้นแม่น้องยังบ่ทันได้มีประสบการณ์เอาเอาห้อยใจบั้งไฟแสนเอาแบบสุดเสียงเลยแบบเต็มเสียงเลย
ลอง ลองเปล่งเสียงให้แม่ฟังดูเอาเปล่งเสียง
สาวยโสธรใจ
ดัง ๆ เลยลูก
หำหอนอย่าน้ำตาไหล เคยเดินเฮียงอายปีกลาย งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่น เดใจพังพัง
อืม ขนคิงลุกเลย
อืม <laughs>
ผู้น้อยน้อยคือเสียงหลายแท้ลูก ป๊าด แม่ แม่ แม่เห็นทีแรกแม่ว่า เอ๊ คันว่ามักทางนี้ มันเป็นตาคือหมอลำอยู่บ่ เป็นตาลำได้อยู่บ่
เออ
ผู้น้อยน้อยแบบ
<chuckles> เบิ่งเบิ่งจากบุคลิกเบิ่งจาก
บุบุคลิกแล้วเหมือน
รูปร่างภายนอกเนาะผู้น้อยๆเนาะ
ใช่ ๆเหมือนหนูจะเป็นเด็กที่แบบขาดสารอาหาร จ่อยจ่อยแล้วก็เหลืองเหลือง เหมือนจะบ่มีพลังบ่มี power โอ้โฮ มันคนละอย่างกับแม่คิดเลย คนละอย่างเลยลูก ลูกคอเป๊ะทุกอย่าง
อืม
เออ เหมือน เหมือนเขา มือ มืออาชีพอะ
แม่นแม่นครับลักษณะการร้องลูกเอื้อนอย่างเงี้ย
เขาเก็บเขาเก็บเสียงอืม
อืม
มันสิเหมือนเหมือนมืออาชีพแม่นครับ
เก็บเสียงเป็น เก็บเสียงเป็นแล้วก็เอื้อนเป็นรู้จักปลงเสียง
ครับแม่น
รู้จัก โอ้โฮ
ใช่
เอา
น้องน้ำหวาน
เอาน้อง
เอาน้อง
เอา
น้องคนต่อไป
ฟ้าใสบัดนี้
น้องฟ้าใสดูบัดนี้เอา คันว่าเอื้อยน้องกัน
อ่ะ
แม่แม่แม่เดียวกัน ออกจากท้องเดียวกันเนี่ย เสียงสิประมาณใดเอาแม่แม่จะฟัง
ลมพันพัดตอง
น้อง
ลาตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวีวี น้องรอพี่กี่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วยย้วยวอนปู่นาคดำดลช่วย ให้อายอวยหัวใจคืนมา
โอ้โฮ
คือกัน
ป๊าด
อืม
คือกันเป๊ะเลย
แปลกอีหลีพี่น้อง
อืม
แล้วก็ลูกเอื้อนคือกัน การเก็บ การเก็บของลูกเอื้อนก็คือกันอีกเก็บรายละเอียด
ป๊าด นี่ๆๆมันมันเป็นอิหยังที่ว่า บาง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 เทื่อนี่เนาะ แม่เบิ่ง แม่เบิ่งหน้าตาเบิ่งท่าทางแล้วบ่เป็นตาลำเป็น
<chuckles>
อืม
โอ๊ยบ่เป็นตาลำเป็นเลยลูก
อืม
นี่นี่เป็นเรื่องแปลกๆแปลกมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าแม่แม่แม่ดูตาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งสายตาเบิ่งเบิ่งท่าทางเนาะ
โทรศัพท์
ค่ะ
น้องเขาสองคนจะเป็นคนที่สายตามุ่งมั่นมาก
กดเลย
สิเป็นสิเป็นเด็กน้อยที่มีความ
อืม
เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความมั่นใจ มั่นใจและมุ่งมั่น ตาสู้ตาซนแหมเข้าใจบ่ตาตาเขาสิเป็นแบบ ตาเขาสิเป็นวาวๆที่แบบ
อืม
มุ่งมั่นในใน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่คล้ายๆว่า เขาเขาสิเขาสิเป็นคนที่ว่าบ่บ่เศร้า
ค่ะ
เขาบ่เศร้าทั้งสองคนเลย ยิ้มเก่งแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
มันเลยเฮ็ดให้มีเสน่ห์ลูก แม่ได้ยินเสียงแล้ว อนาคตหนูไม่ไม่ไม่ธรรมดาแน่นอน
เออ
ทั้งสองคนเลย อีหล่าตั้งใจเด้อ ถึงแม้นว่ามื้อนี้ที่สายชลสิพามาฝากพ่อกับแม่เป็นมื้อแรก แต่ว่าแม่ก็ก็ก็ได้ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับการไปการมาเนาะ เกี่ยวกับครอบครัว ตากับยายก็เก็บขยะ โอ้โฮลูก เอาล่ะแม่แม่คิดว่าต่อไปในอนาคตเนาะลูก ถ้าว่าอยู่ได้ไปเป็นอีหลี แม่แม่ขอขอให้หนูสองคนตั้งใจเดินทางในสายนี้ แม่คิดว่าอีกไม่นานแน่นอน ตากับยายหนูสบายแน่ลูกสองคน แม่ว่าตากับยายหนูสบายแน่นอน แม่แม่เบิ่งแล้วบ่ผิดตาแม่ดอก
อืม
สายตามีความมุ่งมั่นทั้งสองคน แล้วก็น้ำเสียงเขา ผู้หนึ่งมีเสียงทองเสียงเสน่ห์แต่ผู้หนึ่งเสียงนุ่ม
เสน่ห์เสียเสน่ห์ อืม ค่ะ
คนนี้จะเสียงนุ่มเสียงอ่าเสียงแบบว่า คือ power เสียงเขาเจ้าอ่า balance กันเอื้อยกับน้องแค่แค่แยกแยกออก
ค่ะค่ะใช่
แค่ว่าน้ำหวานจะเสียงมีมีลูกลูกเอ่อเขาเรียกเสียงทอง
ค่ะ
เสียงมีเสน่ห์ตรงนั้น แต่ อ่า
ฟ้าใส
น้องน้องฟ้าใสจะเสียงนุ่ม
ค่ะ
โอเคเลยลูก ทั้งสองคน อีหลาขอให้ อ่า มุ่งมั่นในเส้นทางนี้เด้อ เพราะว่าหนูยังน้อย อนาคตยังไกลแรงลูกยังไกลแรงถึงแม้ว่า ในอนาคตบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็ขอให้เจ้าของมุ่งมั่นจักมื้อหนึ่งตากับยายหนูต้องสบาย พ่อกับแม่คงสบาย แล้วก็คันอยู่ดีมีแรงคันคันหลายสิ่งหลายอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพชรลำเพลินก็ถือว่าน้องได้มา
ค่ะ
ได้มาอ่าเขาเอิ้นว่าพาพ่อพาแม่พาวง หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆเราก็สิได้เดิน เดินไปด้วยกันอย่างสวยงามลูก ก็อยู่ที่ตัวหนูสองคนด้วย เนาะเชื่อแม่ ขนาดแม่ก็พอฟังแล้วครั้งแรกเนี่ย มันเป็นอหย่างที่แบบว่า โอ้ไม่ธรรมดาเลยลูกสิเชื่อมั่นถึงกล้าปล่อยให้หลานมาก แต่ว่าทีนี้หนูสองคนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี เพราะเราเป็นผู้หญิง แล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่น ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจว่าสิอยากมาเป็นศิลปินแม่นบ่ลูก กี่เปอร์เซ็นต์
หนูคิดว่าหนึ่งหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ
พันเปอร์เซ็นต์ทั้งสองคนเลยไหมลูก ฟ้าใสด้วยพันพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำได้ให้เลย อีกไม่นานแน่นอน หนูสองคนจะโอเคแน่นอน โด่งดังแน่นอนลูกนะ
มาแล้ว ไม่พูดนะ
นี่บ่ปิกอัพนี่บ่ลูก
แม่นค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ติลูก แม่หนูเหรอโอ้โหแม่หนูเหรอมันไหนอะไรบ้าง
สิแม่นญาติๆเพิ่นเนาะ
พ่อล็อกรถหรือยัง
บอกแล้วโหเข้ามานี่วะ
<laughs>
เข้ามานี่ครั้งแรกนะครับ ที่มาสถานที่
อุ้ยยังไงล่ะ
ตรงนี้
ลูกสาวไงแต่อันนี้สมปลา
สมปลาเอ็ดดี้บ่
โอ้อันนี้บ้านลูกสาวใหญ่
อ๋อนี่แสดงว่าครัวใหญ่เติบตัวนี้
อยู่ในกลุ่มใน
สิแม่นญาติๆพี่น้องกันเนาะนี่เนาะ
ใกล้กัน
มีแต่ลูกเต้าเบิดติ
อันนี้ อันนี้ลูกสาวใหญ
เออ
ลูกสาวก่ลางแต่พ่อลูกสาวกลางนี่
ลูกสาวใหญ่
ใช้ลูกสาวกลาง
อ่ะพูดหน่อย
อืมอันนี้ อันนี้ของลูกสาวกลาง
เรือนซานบ้านช่องนี่ติโอ้อยู่นี่โอ้ครัวหนึ่งพุ่นตัวนี้
นี่ลูกสาวไง
อ๋อ
<laughs> ใช่ล่ะ นี่แม่นเบิดติโอ้แสดงว่าทั้งสามเลยติ
ลูกสาว
อันนี้ผู้กลางนี่ผู้น้อย
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่น้ำหวานน้ำฟ้าจ้ะ
นี่บ่โอ้นี่แม่ครับ
โอ้สวยแท้
เห็นแล้วนี่นี่นี่แม่
โอ้ลูกเราเป็นแต่ผู้งามๆเนาะ
เออนี่ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ลูกสาวมีแต่ผู้ท่าดี จ้ะ
พี่น้องเคยเห็นบ่นี่
มาเอาขนมเสร็จแล้ว
มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้ว
อื
นี่เรือนซานบ้านช่องเพิ่นอยู่หม้องเซาบ้านบ้านอิหยังก็ชื่อบ้านเฮานี่แหม
ม บ้านโนนสำราญ
บ้านโนนสำราญ หมู่
บ้านโนนสำราญหมู่ที่ห้าตำบลหยัง
หนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดร
หนองอ้อตำบลหนอง
ตำบลหนองอ้ออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
อันนี้ อันนี้เรือนผู้กลางเรือนผู้เอื้อยใหญ่เรือนผู้กลางและเรือนผู้หล้า
เออ
แม่พ่อรุ่นล่ะ
อืม
เฮ้ยอย่าไปเอิ้นเพิ่น
<laughs>
พอรุ่น <laughs> เงี้ยไปน้ำปวก
เออ <laughs> เออ
โอ
นี่
้
แม่นเพิ่นอยู่นำแม่นำคุณยายโอ้แต่ว่าแม่แม่นี่บ่ค่อยไปนำลูกส่วนมากสิพู้นล่ะสิแม่นมเนาะสิไปนำ
จ้ะ
ลูกสาวดีๆนะ
ลูกสาวเพิ่น
<laughs> ส่ำลูกสาวเพิ่น <laughs> แม่มีหน้าที่อั่นออกให้ตั่วนี่
ออกให้เพิ่นซื่อ จ้ะ
เออ <laughs> แต่ผู้ดูแลผู้พี่นี่ครับเบิ่งเอาโอ้โอ้เป็นตาอยู่ตาเซาอยู่
นอนก็ได้นอนข้างนอกได้ไหม
แม่นบ่
ข้างในมันสิพังทับคอ
อืม
มันเป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้นแม่
มันปวกกินเบิดแล้ว
โอ้
นอนก็ได้นอนข้างนอกน้ำหวานนอนกับแม่
โอ๊ยแม่นอีหลี
ไสล่ะ
โอ๊ยมันเป็นมันเป็น
แม่ข้างใน
อุ๊ยมันกินกินคักเลยตัวนี้
เอาขออนุญาตบาดคำ ขออนุญาตบาดคำว้ายแม่นอีหลีส่ำกัน
อุ๊ยเดี๋ยวแต่มันสิหยุด
กับอยู่เรา นี่อยู่หม้องเซา
โอ้โอ้โอ๊ยเป็นตาย้านตัวนี้แม่ปลวกขึ้นคัก
อืม ครัวนี้อยู่กันจักคนครัวนี้
คนนี้อยู่สี่คน
อยู่สี่คนมียายมีตามีลูกสาวสอง
ค่ะ
แม่ล่ะอยู่ไสแม่แม่อยู่อีกหลังหนึ่งบ่
อยู่ของเซาจ้ะ
อยู่บ้านเช่า
โอ้แม่ก็เฮ็ดงานต่างหากบ่
จ้ะตัดอ้อย
อ๋อเออรับจ้าง
โอ้ข้างนอกข้างในมันปลวกขึ้นปลวกขึ้น
รับจ้างตัดอ้อย โอ้
คือกันกับบ้านนั้นบ้านนั้นมันมีซักผ้าเลยตัวนี้อันนั้นก็แม่นเอออันนั้นว่าก็ยัง
ครับ พี่น้องสุผู้สุคน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นไอ้
อันนี้ของลูกไส้
เทื่อแรกที่มาสถานที่ตรงนี้ครับ
มันเป็นหลังคาเหรอจ๊ะ
คือก็จริงๆแล้วครับเพิ่นว่าสิขี่รถโดยสารมาโอ้ยขี่รถโดยสารลูกเต้าก็บ่ว่างคนผู้ใหญ่บ้านก็เลยตัดสินใจว่ามาส่งดีกว่ามื้อนี้นะครับพอดีได้
ตั้งใจเอา
อยากมา เบิ่งเรือนซานบ้านช่องเพิ่นนะครับเทื่อแรกเพราะว่า
ไปอยู่แล้วเนาะคันปลวก
เพิ่นก็ช่วยตัวเองบ่ได้เนาะพี่น้องเว้าเว้าซื่อก็ในส่วนของเรื่องราวของรถราก็บ่มีนะครับมันบ่คือผู้มีรถมีลารับส่งเราก็ต้องคันอาสาพอดีกับว่างนะครับมื้อนี้ก็
ถ้าอยู่มันยังมีรถเที่ยวไปตลาดเนาะ
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับเอ้า
แม่แม่นี่บ่ค่ะ
รับส่งมื้อนี้ครับโอ้นั่น
นี่ไงผมก็เลย
นั่นแม่เพิ่นนะครับ
มีลูกแต่จักปี
อืม
แม่นยี่สิบกว่าบ่
เออก็บ่บ่เด็กบ่เด็กน้อยดอก
แม่เป็นนักร้องบ่แม่
แม่ยังว่า
แม่เคยร้องเคยรำบ่
เคยร้องอยู่จ้ะร้องนำร้านอาหาร
นำร้านอาหารเออ
เอ
นักร้องร้าน
แต่ว่าลูกลูกสอนมาแต่ไสซั้นเดะลูกเสียงดีทั้งสองคน
เรารำบ่เป็นเราร้องสตริง
อ๋อร้องสตริงแต่รำบ่เป็น
<chuckles>
จ้ะ เก้าอี้เฮาไปไสคือบ่ให้เพิ่นนั่ง
อืม อืม
บ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวเราอั่นปูสาดนั่งได้
บ่เป็นหยัง เอาสบายสบาย
ให้พี่น้องเลาะให้พี่น้องเลาะให้พี่น้องเบิ่ง
ปลูก อ่า อ้อยปลูกมันนี่หมายถึงว่าปลูกกล้วยนี่ของเพิ่นบ่นี่รึของเจ้าของ อืม พอได้หม้องอยู่หม้องเซา
สวนสวนมันนี่ของแม่บ่
บ่ของเพิ่น
โอ้ที่เราเต็มฮอดรั้วนี่แม่นบ่
นี่แม่นบ่นี่
อ๋อ
บ่ที่เฮาบ่แม่นที่เฮาดอกที่เพิ่นเก่าเพิ่นอยู่เด้นี่
เอาที่ที่เช่าเพิ่นอยู่พะนะ เอ้าว่าจั่งซั้นเดะบาด
อืม
ที่ที่เช่าเพิ่นอยู่ว่าซั่น
อือ ชีวิต คือการต่อสู้ อ่า กว่าจะดิ้นรนไปแต่ละครอบครัวแต่ละเรือนแต่ละชานพี่น้องครับ
ตัวนึง
โอ้ ฮอดไส ที่ฮอดไสล่ะ นี่บ่ ขออนุญาตพี่น้องครับ โอ้ คือเต็มเต็มแท้เนาะ เอ้า แม่นหยังนี่ อันนี้แสดงว่าห้องน้ำบ่
ครัว
อันนี้ครัวพ่อ
นั่นห้องน้ำ
โอ้
มาเบิ่งครัวมาเบิ่งหยังเพิ่น
เอาว่ามันห้อง
โอ้พากันเฮ็ดกินอยู่นี่ว่าซั้น
เอ้า โอ้ ครัวต้อง เอ้า มันระบายได้อยู่บ่
<laughs>
คือบ่ให้ควันออกไปบ่
มันออกไปอยู่
ฮะ
ออกไปอยู่
อันนี้คือครัว
นี่เบิ่งดูนี่ใกล้พังเบิดล่ะ
แม่
โอ้ปลวกมันขึ้นหลังคา
ปูน
โอ้
โอ๊ย
ปูนกะงะแหม
ย
โอ้ปูนก็
เรือนปูนแอ้มสังกะสี
ปูน แม่บ้านน่ะเราเราสร้างแต่จักโดนปานใดแล้วนี่
ตั้งแต่เด็กน้อยจนทันเกิด
อืม
แต่ทันได้เกิด
เฮียน
อืมแต่เด็กน้อยหมู่นี้ทันได้เกิดติ โอ้ยนั่นหักแล้วไม้หมู่นั้นหักออกเบิดแล้ว
หักเบิดแล้วมันมาเวลามันสิลงนี่มันนั่งทุ่มลง
อันนี้มาเช่าเพิ่นแต่จักปีนี่ยาย
เศร้าเศร้าวังอัน
ญาติของญาติของพี่น้องหรือจั่งใด
เปลี่ยนเย่ของเนาะอันลูกเขย
อืม
เอาให้เศร้าอยู่
ก็ดีตั่วเพิ่นให้อยู่อยู่
เอื้อยของลูกเขย
เอื้อยของลูกเขย
เอื้อยของ
เอ้า โอ้
เอ้าพ่อใหญ่ไปไสล่ะบาดนี้
อืม
ไปมองอยู่ทางไหนบุ
<laughs> เอาเอาโอ้ อันนี้หำบักมี่ <chuckles> บักมี่ หมากมี่
ห้องน้ำห้องครัว
หลัง ด้านหลังปลูกบักพร้าว บักพร้าวนี่แม่นบ่เนี่ย
บัวของเพิ่น
ของเพิ่น
นี่ได้ฮอดรั้วนี่พ่อ
นี่ฮอดหัวเนี่ย
มองแต่นั่นล่ะสิแม่นอั่นเห็นเขต
โอ้ เออ มีบักพร้าวคือกันกับบ้านเราอยู่
อืม
<laughs> เนี่ย โอ้
ห้องครัวเวลาเจ้าก็นึ่งข้าวกินสู่ลูกหลานกินอยู่นี่
หนึ่ง หนึ่งแล้วก็เฮ็ดเนาะกินแล้วก็ออกไปกินพุ่นแล้ว
อืม ส่วนมากก็ใช้ อั่น ฟืนใช้
ใส่ฟืนใส่ถ่าน
ใช้ถ่าน
ให้ใส่แก๊สบอกคันซุมแม่ครัวอยู่หั่นว่าเจ้าอย่ามาให้ข่อยใส่แก๊สเด้อข่อยใส่บ่เป็นเป็นเด็ดขาดดอกคันเอาฟืนกับถ่านมาให้ข่อยข่อยเฮ็ดเป็นอยู่น่ะ
โอ้ ส่ำพอเลา
โอ
ส่ำพอ้เลาเฮ็ด โอ๊ยเนี่ยแหมเรือนเลา
เฮ็ดบ่เป็นนะวะ
อืมบ่ถนัด
ดังไฟดังฟืน
อือ
เข้าใจแล้ว
คันให้ไปเฮ็ดอยู่หั่นนี่โอ๊ยเจ้าอย่ามาใส่ข่อยข่อยจะเปิดแก๊สไฟไหม้ท่วมเรือนเลยล่ะ
อือ ๆ ๆ
เลาเฮ็ดบ่เป็น
ข่อยบ่เคยเฮ็ด
เลาดังถ่านดังฟืนเอา
อืม
ไผสิว่าข่อยโง่ก็ช่างหั้นดอกบอกกับเขาเจ้าเมื่อวานนี่
อ๋อ เออ เขาเจ้า
ครับ
ดีแล้วล่ะ เขาเจ้าบ่จัก โอ๊ย คันฝนตกนี่บ่ได้เดะ เปียกเบิดเดะ ห้องน้ำ ห้องนอนห้องหยัง
เปียกเบิดล่ะ
ห้องนอนห้องหยังนี่เปียกเบิดบัดนี้
สู้ชีวิตคือกันเอ้า
เด็กเด็กเอ๊ย
เพิ่นกำหนดมา
เอ้า
แต่ละคนก็ได้คือกัน
ดีกันตั่ว
พี่น้องซุผู้ซุคนครับ นี่ ถือว่ามื้อนี้มาเยี่ยมยามเรือนชานบ้านช่องน้องน้ำฟ้าน้ำหวาน น้ำหวานน้ำฟ้านะครับ เพิ่นกลับบ้าน
อันนี้ลูกสาวกลางอยู่นำกัน แต่อบอุ่นอยู่ดอกอยู่ใกล้ใกล้กัน
มาหาเข้าสู่อ้อมกอดคุณแม่ ไสล่ะ พ่อว่าสิชาร์จโทรศัพท์จักบาทนี่ แสดงพ่อว่า
ขอบคุณค่ะ
จั่งใดลูก มาลูก
ไปเมาอยู่ไสเขาก็นำเอาเบิด
มันต้องเสียบ อ้าว เดี๋ยวพ่อ
ซ้อมว่าแต่เอื้อยกับน้องมันเป็นประมาณแบบลักษณะมันแตกต่างกันจั่งใด แม่ซอมคือหยังหนิ
บ่ซ้อมแต่ผู้แม่เราผู้อื่นเขาก็ซ้อมเหมือนกันแหล้วเพิ่นเห็น
เออ ก็ซอมว่ามัน
เที่ยวเหลียวเบิ่งเที่ยวเหลียวเบิ่ง
มันแตกต่างกันจั่งใด แต่ ซอมฮอดเสียง เสียงร้องเพลงจั่งซี้ แม่ก็สิซอมเสียง ซอม ซอมกิริยาท่าทางนู่นนี่นั่น แม่ซอมเดะลูก แม่ซอมเดะ
อยากให้เขาเฮ็ดให้
ไปกำ
แต่ แต่ส่วนมาก อั่น หมอลำหลายหลายก็บ่ซอมเขาดอก แต่ว่าสองนางนี่แบบพิเศษ แบบว่าเบิ่งสังเกตว่ามันสิประมาณใด
โอ้เด็กพิเศษ แสดงว่าเป็นเด็กพิเศษบ่นี่
<chuckles>
ถ้าเด็กพิเศษก็เด็กออทิสติกนะ
บ่
<chuckles>
มันก็สิแบบว่า เราก็สิอยากเบิ่งว่า กะ ไอ้การอันนี้เขาประมาณใดจั่งซี้แหม เราสิได้ เราสิได้วางตัวถูกกับเขาจั่งซี้แหม <chuckles> จั่งหนึ่งก็ดาย
ซ้อมแปลว่าจอบ อา แม่นครับพี่น้อง
<chuckles>
แต่มันบ่เยอะ
อืม
เวลาขึ้นเวทีต้องดูแลน้องเพลงจะเหนื่อยนะครับ คือในตอนนี้ที่ผมบอกกับพี่น้องว่า ตอนนี้เขายังใช้ความสามารถของเขานะครับ
อืม
เราก็บ่ทันได้ลงพื้นที่ที่จะดูแลลูกโดยตรง
เว้าก็บ่เป็น
อืม
แขกก็บ่
เพราะว่าก็ให้ประสบการณ์ชีวิตที่เขามีอยู่ในร่างกายเขานี่
อืม
เขาขึ้นเวทีร้องให้พี่น้องฟังนี่ก็ถือว่า เราก็ยินดี <chuckles> พี่น้องครับ
ถือว่า ข เขามี ถือว่าความสามารถพิเศษเขาเนาะ ขึ้นเวที คือแม่ก็ แม่ก็เบิ่งแยงตั้งแต่อาจจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ดูแลเท่าที่มันโอเค แต่ว่าจากหั้นขึ้นไปเทิงเว เวทีนี่คือความสามารถของเขาโดยเฉพาะเลยเดะพี่น้อง
ครับ
เออ ความสามารถเขาโดยเฉพาะเลย
ต่อไปบัดนี้ต้องฝึกฝนการ
อืม
acting การเอนกะ อ่า entertain แล้วก็ แล้วก็การแบ่งเวลาแบ่งอะไรแล้วต่อไป เพราะว่าพี่น้องก็ ก็บ่ บ่ได้ว่าจะเปรียบเทียบกับนักร้องคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกก็วัยส่ำนี้นะครับ อย่างนีน่าเขาก็ ก็ ก็อายุไล่เลี่ยกัน เขาก็
อืม
ถือว่าประสบการณ์บนเวทีมันก็มีความต่างกัน แต่พอเรื่องว่าสุ้มเสียงก็บ่ได้ขึ้นนำลูกเต้าดอก ต่อไปเขาก็
อืม
มีอย่างเดียวคือฝึกฝนให้พลังปอดเยอะเยอะ
อืม
ให้แข็งแรง นะครับ บัดนี้ก็สิ
เอาบอกพี่น้องตั่ว
มาลูก นี่เอา
มา มาบอกพี่น้องมา
เช็ด มันมืดแหน่จักหน่อย
อืม แม่บ่ได้เช็ดหน้ากล้อง
เอามาขอบคุณพี่น้องเร็วมา อ่ะขอบคุณ FC เพชรลำเพลินทุกท่านกำลังใจ มาฮอดจอดถึงแล้ว อืม กำลังใจ เดี๋ยวก็จะมอบ เอ่อ ปัจจัยให้ลูกพอได้
บ่เว้า เว้า เว้าแล้ว
นะครับ
แต่เว้าค่อยบ่เว้าแรง
เราอยู่ในหูข้อ <laughs> ต่อไปขอบคุณค่ะ อืมต่อไปเสียงดัง
อืม
อืม นี่ คอยเรียนรู้ไปแล้วเนาะว่าเป็นหยัง นะครับ เดี๋ยวก็เก่ง ไม่นานถ้าตั้งใจ ถ้ามั่นใจแล้วก็ตั้งใจมีความเชื่อมั่น ทั้งทั้งสองคนอดเอาลูก โอเคครับพี่น้อง คงสิอำลาพาจากพี่น้อง นะครับ ไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีโอกาสมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณสวัสดีครับ
ดีค่ะ